ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Holy Toys นะครับวันนี้จะรีวิวไอ้2ตัวด้านหลังไม่เกี่ยวนะฮะจะรีวิวตัวนี้ครับตัวตรงกลางนั่นก็คือตัวของ Iron Man จากแพ็ค10 ปี MCU นะครับจากเรื่อง Avengers ภาคแรกนั่นก็คือตัวของ Iron Man Mark 7 นั่นเองนะครับตัวนี้นะถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ถือว่าติด 1 ใน 10 ฟิกเกอร์ Marvel Legends ที่ดีที่สุดในปี 2008 ของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าวินด้วยอันดับที่ 3 เลยถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสาเหตุที่ต้องมารีวิวเนี่ยทั้งที่ช่องอื่นเนี่ยรีวิวไปเกือบหมดแล้วเพราะมันออกมาเกือบจะครึ่งปีแล้วนะครับก็เพราะว่าตัวนี้ผมยังหาราคาที่ต้องการไม่ได้นะครับแล้วก็มีพี่คนนึงเปิด pre-order จากนอกนะครับซึ่งแกเนี่ยจะขายแบบไม่มีกล่องเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีกล่องมาโชว์นะครับแต่ว่ากล่องเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปหาย้อนหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเอามาทำเป็นคอลเลคชัน10 ปีนะครับตัวนี้ก็เลยมาแพ็คเดียวๆซึ่งราคาค่อนข้างถูกประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 700-800 เองนะครับก็ให้อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ ดูความแตกต่างระหว่างMark 42เนี่ยผมขอข้ามไปก่อนนะครับขอเก็บไว้จะได้ไม่ต้อง ละสายตานะครับ Mark 7 กับ Mark 50 Infinity War นะครับนี่การลงสีมันก็ต่างกันแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้มันดูเป็นพลาสติกมากกว่านะครับ เนี่ยตัวนี้ดูเป็นพลาสติกมากกว่าแต่ตัวนี้ลงสีโอเคนะครับถึงแม้ว่ามันไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนค่าย SF Figuarts ก็ตามนะครับแต่ว่ามันลงสีดีกว่าเยอะแล้วก็ detail จุดขยับ articulation เนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมกว่ามากๆนะครับยอดเยี่ยมกว่าตัว Marvel Legends Iron Man ที่เคยผ่านมาทั้งหมดเลยนะกล้าการันตีเลยครับว่าทั้งหมดเลยก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปชมรีวิวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเรานะครับแล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยยังนะครับถ้ายังก็กดปุ่มติดตามให้พวกเราด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็เปิดปุ่มแจ้งเตือนด้วยเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้รับทราบกันนะฮะก็ไม่การเสียเวลานะครับเราไปชมรีวิว Iron Man Mark 7 นะครับจากเรื่อง Avengers นะครับจากค่าย Marvel Legends Hasbro นะครับสเกล1:12 หรือว่า 6 นิ้วนั่นเองไปเลย สำหรับ Mark 7 ตัวนี้ต้องบอกว่ามันดีกว่า Marvel Legends นะครับของตัว Iron Man ที่เคยผ่านมาเลยเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยดู งานเปรียบเทียบนะครับขอเอา43มานะครับเนี่ยมันลงสีดีกว่านะครับมันลงสีดีกว่าคือไอ้ Mark เนี่ย คือเห็นในกล้องอะผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยเห็นสีที่มันเด่นชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใคร เคยได้จับงานจริงก็จะรู้เลยว่าไอ้สีแดงของ Mark 50 เนี่ยจะเป็นสีแดงแบบปี๊ดๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทำให้สีดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหลื่อมมุกแบบตัว Mark 43 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเวลามันโดนแสงเนี่ยก็จะเป็นสีมุกเลยนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางที่ผมว่าค่อนข้างลงตัวนะ แต่ใจจริงเนี่ยผมอยากได้แบบค่า SF Figuarts อะนะครับ ที่มันลงสีแบบ metallic สวยๆมาเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ดีที่สุดของ Marvel Legends นะครับลาย Iron Man ที่เคยผ่านมานะครับอ่ะ articulation นะฮะ ก็ก้มเงยได้นิดเดียวเองนะฮะ เนี่ยก้มเงยได้นิดเดียวนะครับ หมุนได้ 360 แขนกางได้สูงกว่ามาตรฐานนี่นะครับ เพราะว่าเป็นบอลลูกใหญ่ แล้วก็ไอเกาะตรงหัวไหล่เนี่ยมันติดกับช่วงบนนะครับ มันไม่ติดกับแขน เพราะฉะนั้นมันทำให้ articulation เนี่ยเยอะมากขึ้นนะฮะ หมุนได้ 360 นะครับ bicep ก็หมุนได้ 360 ข้อศอกพับขึ้นลงได้นะฮะ มือหมุนได้ 360 นะครับ พับขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ แต่ข้างซ้ายไอ้มือที่ทำท่าปล่อยพลังเนี่ยไม่สามารถพับได้นะครับ คือถ้าพับปุ๊บมันก็จะดีดออกมาเลยนะครับ ทีนี้มาดูช่วง body กันบ้างนะครับ body หน้าอกเนี่ยก็ก้มแอนไปได้นิดเดียวนะครับ หมุนได้ 360 นะฮะ ขากางได้ตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็เตะไปมาหน้าหลังได้นะครับ อ้าว หลายคนถ้าเคยสะสม Marvel Legends จะรู้ว่าตัวนี้พิเศษกว่านะครับ เพราะว่า ในไลน์ไอรอนแมนตัวอื่นเนี่ย นะครับ เตะไปหลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงช่วงก้นเนี่ยมันทำมาเต็มนะครับ พอเตะไปหลังก็ติดแล้วนะฮะ Mark 42 ก็เป็นครับ เนี่ยติดแล้ว Mark 43 ก็เป็นนะครับ ติดเหมือนกัน แต่ Mark 7 ตัวนี้นะฮะ ตัดให้เว้าไปเห็นไหมครับ จะตัดให้เว้า แล้วนี่นะครับ เพิ่ม limit ไปด้านหลังได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต้นขาหมุนได้ 360 เข่าพับขึ้นลงได้นะครับ เท้าเหยียดไปมาหน้าหลังได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยนะครับ แต่หมุนไม่ได้เพราะติดไอ้เกาะช่วงนี้ ก็ articulation ของ Mark 7 ตัวนี้ผมว่ามันเหมือนเอาข้อด้อยของไอ้ตัวอื่นๆมาปรับปรุง ซึ่งมันดีนะครับ ดีถือว่า Hasbro ก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ แต่ถ้าไหนไม่ดีผมด่ายับ <laughs> หน้ากากเนี่ยก็จะเป็นสีทองมุกนะครับ มันสะท้อนแสงเลยนะครับ แล้วก็ข้างในดวงตาเนี่ยจะเป็นสีขาว แล้วก็ตรงขอบดวงตาเป็นสีฟ้า ซึ่ง Mark 50 ก็มีนะครับ แต่ว่า ถ้าแบบเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างเช่น Mark 42เนี่ยจะเป็นตาสีฟ้าไปเลย ซึ่งไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ทำดูโอเคกว่า แล้วก็ไอ้ตรงหัวด้านหลังนี่ฮะก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ อยากให้เห็นอะเปรียบเทียบกับ Mark 50 นี่จะเห็นว่าไอ้ Mark 50 เนี่ยจะเป็นสีแดงปี๊สูงเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยจะเหลื่อมๆ metallic นิดๆนะฮะ แต่มันไม่ได้ metallic จ๋าแบบ SF Figuarts นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ แล้วก็จุดนี้ที่ทำให้มัน peak ก็คือไอ้ด้านหลังมันนะครับจะมีเป็นปีกเหมือนตัวชะลออากาศตัวชะลอเวลาบินมาปุ๊บก็จะหยุดนิ่งเลยนะครับ เหมือนที่ Iron Man ใช้ในหนังนั่นเองนะครับ ตัวนี้จากเรื่อง Avengers มันทำ detail มาได้ดีนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยก็จะถ้าตามสไตล์ Hasbro ใครเล่นงาน Hasbro ก็จะรู้นะครับว่ามันจะมีสีเลอะอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่า Hasbro มันไม่ได้ QC ละเอียดเหมือนค่าย S Figuarts หรือว่า Mafex อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งงานดีกว่าเยอะนะครับ แต่มันก็ทำใช้ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีแต้มเห็นไหมจะมีจุดแดงๆในสีเงินอะไรบ้างนะครับ เนี่ยมันสวยมากๆ สวยมากๆ แล้ว เนี่ย detail เกราะทั้งหลายแหละนะครับแล้วก็ไอ้จุดนี้ผมอยากจะให้เห็นให้สังเกตอย่างหนึ่งนะถ้าใครที่ซื้อมือ2หรือว่าอะไรเนี่ยให้เช็คไอ้ปีกด้านหลังตรงนี้ให้ดีนะครับไอ้ตรงสีเงินที่เราเห็นตรงนี้บางตัวไม่มีนะครับจะเป็นสีแดงทับเลยเหมือนมันหลุด QC อะไรมาอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ซื้อมือหนึ่งอ่ะคือมันมองยากใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ในกล่องเราก็จะเห็นมุมมองด้านหน้าอย่างเดียวไอ้ด้านหลังกล่องก็จะทึบแบบนี้นะครับเราก็ไม่เห็นพอแกะออกมาดูอ้าวชิบหายดวงซวยจ้า <laughs> เจอตัวหลุด QC ไปอะไรอย่างนี้เลยนะครับหลายคนในกลุ่มเจอกันมาแล้วนะครับแต่ผมโชคดีหน่อยที่ว่ามันไม่ได้แบบหลุด QC แย่ขนาดนั้นมันก็จะมีสีเลอะอะไรบ้างบางจุดก็ยังพอรับได้นะครับใครเอาไป repaint สวยๆเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่แจ่มมากนะครับ articulation ดีที่สุดในMarvel Legends ที่เคยออกมาคือช่วงเกาะของ Mark 50อ่ะจะเป็นตัว V shape ลงมาเลยนะครับมันไม่ค่อยไอตรงสะโพกเนี่ยไม่ค่อยนูนออกไปเท่าไหร่นะครับแต่พอไอ้ Mark 7เนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมพอไล่ลงมาปุ๊บตัวนี้ก็จะแบบโป่งออกด้านข้างเลยซึ่งมันดูเป็นชุดเกราะมากกว่าแล้วมัน detail ดีกว่าเยอะนะครับดีที่สุดตั้งแต่ คือเห็นแว็บได้ก็ซื้อเลยนะครับนี่ก็จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยมันจะแบบอยู่กึ่งกลางระหว่าง2ตัวเนี้ยนะครับซึ่งมันโอเคนะครับมันโอเค ลงสีคือแบบแต่ว่าอยากให้แบบ metallic อีกสักนิดนึงมันจะดีมากๆเลยตัวนี้จะไร้ที่ติมากๆนะครับตัว Mark 7ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าใครที่เงินไม่พอสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็แนะนำให้จัดของค่าย Marvel Legends นะครับ Iron Man ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นะครับมันก็มีทำออกมาหลายค่ายเลยนะครับตัว Mark 7ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาก็คือมีพี่คนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยแกเปิด pre-order นะครับจากนอกมาเลยนะครับกล่องแต่ว่าแกไม่มีกล่องมาให้นะครับเพราะว่าเรื่องการขนส่งอะไรก็ตามนะครับแกก็มาแต่แพ็คเดียวๆเนี่ยแต่ว่าของเปลี่ยนอะไรให้มาครบนะครับก็ซื้อมาราคา 700-800 ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยแหละไอ้ส่วนกล่องเปล่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อทีหลังเพราะว่าผมก็จะเก็บเป็นคอลเลกชัน10 ปีด้วยส่วนใครที่มีตังก็ไปเพิ่มเป็น Mafex เลยก็ได้แต่ว่าถ้าใครมีตังแบบ เงินถุงเงินถังอ่ะนะครับเพิ่มตังค์สักนิดจาก Mafex อัปเกรดเป็น Comicave จะดีมากๆครับเพราะว่าค่าย Comicave เนี่ยทำตัว Iron Man ออกมาได้สวยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น body โลหะแบบ die-cast 75% นะครับทำให้การเกาะของสีเงาแสงสะท้อนอะไรต่างๆเนี่ยมาทำออกมาได้ดีนะครับผมว่าถ้าซื้อค่าย Comicave ไม่มีผิดหวังแน่นอนแล้วก็มีตรงหน้าอกตรงดวงตาอะไรพวกนี้เผลอๆเปิดไฟได้ด้วยนะครับบางตัวนะครับซึ่งหลายๆตัวการันตีเลยมีไฟทุกตัวนะครับอยู่ที่ว่ามันจะมีมากน้อยจุดแค่นั้นเองนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ตามกลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มขาย Marvel Figure เนี่ยจะเป็นกลุ่มหลักนะครับเพราะจะมีทั้ง Marvel Legends FF Figuarts Comic Cave หรือค่ายต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้พ่อค้าที่ผมซื้อประจำหรือว่าอยากให้ผมแนะนำพ่อค้าก็ทักมาในแชท ในเพจได้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ description หรือว่ามีเฟซส่วนตัวนะครับใครอยาก add ก็ add มาได้นะครับบางทีขี้เกียจทักไปในเพจอยาก add คุยส่วนตัวเลยนะครับก็ทักมาในแชทส่วนตัวได้นะครับเฟซผมก็แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหลายคนนะครับเยอะมากๆเข้ามาทักพี่นี้ซื้อจากไหนก็ไปลิงก์พ่อค้าไปคุยเองแล้วกันนะครับตกลงสอบถามอะไรก็ผมแค่เป็นตัวกลางให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพจ Holy Toys ไม่ได้ขายของเป็นหลักอาจจะมีมือ2อะไรมาโละบ้างแค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าเปิด pre-order มือหนึ่งเนี่ยไม่เพจผมไม่มีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสายที่จะแบบเป็นพ่อค้านะครับสำหรับ Mark 7ตัวนี้นะครับนี่วันนี้ผมเตรียมไม้ทัดมาด้วยนะครับแบบยาวเลยนะครับ 24 นิ้วอะนะฮะรองรับได้เลยนะครับตัวนี้ Mark 7เนี่ยยาวสูงนะครับสูงไม่ใช่ยาวแหม พูดผิดตลอดเลยประมาณ 6 นิ้วเลยครึ่งมาประมาณ 6.7 นิ้วนะครับโดยประมาณนะฮะมัน ก็ถือว่าในไลน์ Iron Man นะตัวนี้ สูงกว่าเพื่อนแล้ว นะครับสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับถือว่ามันเป็นงานที่เหมาะสมแต่ว่าถ้าไปเล่นกับค่ายอื่นนะครับก็อาจจะดูตัวใหญ่ไปบ้างนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่อง detail เนี่ยผมว่ามันไม่มีปัญหาสำหรับนักสะสมนะครับแต่ว่านะอย่างที่ผมบอกไปตรงๆนะคือถ้าคุณมีเงินน่ะไปอัปเกรดเป็น Mafex ค่ายอื่นๆจะดีกว่านะครับอันนี้พูดตรงๆนะฮะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเงินเยอะเท่าไหร่ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้เลวนะครับเอาไป paint เผลอๆถ้าใคร paint สีเก่งๆเนี่ยอาจจะสวยกว่าค่ายอื่นๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า detail มันทำออกมาสวยแล้วนะครับสวยจริงๆส่วนของเปลี่ยนเนี่ยก็จะให้มาเป็นมือเปลี่ยน1คู่นะฮะก็จะมีมือข้างขวาที่เป็นมือพ่นพลังนะฮะแล้วก็มือข้างซ้ายแบบกำก็คือมันสลับคู่แบบนี้นี่เองนะครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับเอฟเฟกต์ที่มันพ่นออกมานะครับก็จะเป็นสีทองสีเหลืองอมส้มนะฮะให้มา1คู่เหมือนกันนะครับก็เอาไปเสียบตรงมือได้นะครับมือเปลี่ยนก็จะมีก็เสียบได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไอ้มือเปลี่ยนตรงนี้จะขยับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ fix แค่ท่าตายตัวก็คือท่าพ่นพลังแค่นี้เองแล้วก็ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งคือถ้า Mark 7ตัวนี้เนี่ยใส่หัวโทนี่สตาร์กนะครับอันนี้หัวผมสั่งมาประมาณ400 บาทนะฮะมันไม่ได้เป็นค่ายสายฟ้าไอ้ค่ายสายฟ้าเห็นหัวโคตรสวยเลยแต่ราคาก็โคตรสูงแต่ว่ามันคุณภาพประมาณ 1,200 นะครับอันนี้หัวนี้ประมาณ 400-500 เองนะฮะก็เอามาใส่ได้เท่ๆเพราะว่าผมว่า detail ก็ทำมาได้ดีอยู่คือเป็นโทนี่สตาร์กที่แบบสง่ามาก ก็ขอสรุปส่งท้ายแล้วกันนะครับสำหรับ Mark 7 ตัวนี้นะครับจาก Marvel Legends แพ็ค10 ปี MCU นะครับจากเรื่อง Avengers นะครับตัว Mark 7 เป็นกล่องเดียวนะฮะถ้าเต็ม 10 ผมให้ 10 เต็มเลยนะครับแต่ว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องสีนิดนึงนะครับอยากเป็น metallic จ๋ามากกว่านี้นะฮะแต่ตัวนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับเรื่อง detail จุดขยับอะไรพวกนี้นะครับปรับปรุงดีกว่าตัวก่อนเยอะเลยถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้เลยนะครับถ้าใครไม่มีเงินหรือว่าลังเลแบบอยากประหยัดเงินนะครับตัวนี้ Marvel Legends ตัวนี้นะครับ Mark 7 ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยแต่ถ้าถามว่าเฮ้ย อยากได้แบบที่มันสมสง่าไอรอนแมนแล้วคุณมีเงินเหลือเนี่ยไป Comic Cave ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ายนั้นนะครับถ้าใครมีตังค์นะไปจัด Comic Cave เลยครับไม่ใช่ Mark 7ก็ตามนะครับ Mark อื่นๆเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยผมก็มีอยู่2ตัวเป็นตัวของเชดแล้วก็ตัวของอีกอร์นะครับเดี๋ยวก็จะทยอยเสริมทัพไอรอนแมนตามมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนะครับอาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าตัวไอรอนแมน ค่อนข้างหมดเร็ว ที่เหลืออยู่ก็เป็นตัวของโรแนนและก็ตัวเรสเกลนะครับที่เห็นเกลื่อนห้างอยู่ส่วนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะหมดไวอันนี้ผมอ้างอิงจากเซ็นทรัลฟลอเรสตาภูเก็ตนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเรานะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์เพจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วก็อย่าลืมนะกด subscribe พวกผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปเดี๋ยวก็พยายามทำคลิปรีวิวออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะลงอาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง2คลิปบ้างก็ขออภัยนะครับส่วนใหญ่จะลงวันอาทิตย์เป็นหลักแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนวันพุธบางสัปดาห์อาจจะมีบ้างนะครับขึ้นอยู่ว่าช่วงนั้นงานผมเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ทำงานประจำอยู่เหมือนกันก็เป็นว่าช่องรีทอยนะครับขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะครับกับตัวอะไรต้องรอติดตามนะครับตอนนี้บ๊ายบายจ้า